สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผม ได้ไปเจอผึ้งมิ้นหนึ่งรังครับเจอไม่นานแล้วครับ ช่วงนี้ไม่รู้จะมีน้ำเปล่าครับ หมดฤดูกาลตีผึ้งแล้วครับ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่รังผึ้งครับไปครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็ได้มาเจอผึ้งมิ้นหนึ่งรังครับ นี่ครับ อยู่ไม่สูงครับอยู่กับกอไผ่เล็กๆเนี่ยครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้น้องขึ้นไปเอาครับนี่ครับ จุดครบลมแล้วครับ รังกำลังสวยครับไม่รู้ว่ามีหัวน้ำเปล่าครับ เดี๋ยว ต้องตัดลงมาดูครับ หัวน้ำสวยครับเห็นแล้วครับ ข้างล่างมองเห็นนิดหน่อยครับ นี่ครับน้องกำลังขึ้นมาครับ ระวังตกนะมึง ดีๆ ไม่รู้ช่วงนี้จะมีน้ำเปล่าครับ มันหมดฤดูการล่าผึ้งแล้วครับ ระวังนะ
ดูซะไม่มี
ฮะ
ดูใช่ไหม
โดนเหรอ ฝนตก ฝนตกอากาศครึ้มๆผึ้งจะดุครับ โดนแล้วครับน้องผมโดนแล้ว
โอ้ยเหี้ยหนังวะ
วันแต่ นี่ครับขึ้นกอไผ่ครับไม่สูงครับ เดี๋ยวไปรับน้องครับแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับเอาลงมาแล้วครับ หัวน้ำสวยครับ รังก็รังสวยครับ เขย่าตัวออกไว้ นี่ครับ สวยครับ ด้านครับ รังกำลังอ่อนครับ ตัวถอดนิดเดียว
มีแต่ช่วงบนเลยนะหวานนะ
พอมีครับน้ำหวาน ไปครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ